แต๊งค์ พงศกร โชว์ทะเบียนสมรสกับแฟนสาว เซอร์ไพรส์ฝ่ายหญิงกำลังตั้งท้อง ทำเอาหลายๆคนเซอร์ไพรส์กันไม่น้อยเมื่ออดีตนักแสดงหนุ่ม แต๊งค์ พงศกร มหาเปาระยะ ได้ประกาศข่าวดีผ่านทางอินสตาแกรมของตนเอง ด้วยการโพสต์รูปจดทะเบียนสมรสกับแฟนสาวนอกวงการ พลอยไพรินทร์ เป็นที่เรียบร้อยแล้วหลังจากที่ทั้งคู่คบหาดูใจกันมานับปีโดยเจ้าตัวได้เขียนแคปชั่นเอาไว้ว่าสามีภรรยา จดก่อนแต่งทีหลัง ขอบคุณทุกคนสำหรับคำอวยพร และอีกหนึ่งข่าวดีของแต๊งและพลอยคือ ตอนนี้ฝ่ายหญิงกำลังตั้งท้องลูกคนแรก อายุได้ 10 สัปดาห์แล้วซึ่งสาวพลอยได้โพสต์รูปและข้อความผ่านทางอินสตาแกรมของตนเองว่า
ซึ่งสาวพลอย ได้โพสต์ และข้อความผ่านทางอินสตาแกรม
We made a wish and you came true ตอนนี้มีเจ้าก้อนความรักของคุณพ่อแต๊งกับคุณแม่พลอย อยู่ในพุงน้อยๆ อายุ 10 สัปดาห์แล้วนะ กินเก่งๆ โตไวๆ แล้วอีก 7 เดือนออกมาเจอหน้ากันนะเจ้าตัวเล็ก ช่อง Rose Travel ก็ขอแสดงความยินดีกับคุณพ่อแต๊งและคุณแม่พลอย กับข่าวดีทั้งสองข่าวนี้นะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาฟังคลิปนี้ ยังไงก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ช่อง Rose Travel ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ